สวัสดีครับมาพบกับรายการ New Game ในเกม อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะวันนี้ผมจะมาแต่ง ผมบีบอยกันนะครับขั้นแรกเราต้องไม่หวีเป่าแม่งเลย เทป คนเจอผี นี่แล้วก็ย้อมสีเรียบร้อย ไอ้แม่งสุดล็อกเลยนะครับ เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป่าลง แม่งไม่ใช่เอาเป่าข้าง งอกงอกงอกดิแม่ง สั้นเกินงอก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  ยิ้มยิ้มยิ้ม โกน ตรงนี้ต้องโกนนะครับมัน เอาให้โล้นไปเลย โอเค <laughs> เกลียนหลวดๆเลย ประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อเอาไม่เอา โอเคเอ้ยตรงนี้มันแหว่งไว้เฮ้ยโอเค แล้วก็มาซอยผมซอยลง ซอยแบบไอ้เท่ๆ ให้ปิดตาไปเลย จัสตินบีบอยคงแท้ ยิ้มยิ้มอ๋อลงงอ ตัดมันให้หมด ไอ้ส่วนเกินนี่ตัดออกไปหน่อย โอ้โห จะตินหัวขาด โอ้มันเท่ จะตินหัวขาดทุย กี่นาทีแล้ววะ นั่งอัดนานได้ครับเกิน15 นาที เดี๋ยวมาแต่งจะตินหัวขาดกันนะครับ แม่งเกรียนชิบ ย้อมหัวก่อน เอาความไม่เสร็จก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อะไรเข้าตาวะ <coughs> อัดตอนไหนวะ ช่างอะ โอ้โห มีสไตล์เฮ้อ เอามันเอาลงเอาลง หลุดผมหน่อย พ่อสองคำจัง ไปดูในรายการอะไรวะ ฮาร็อกเกอร์ทุย ลองเบเกอร์นะ ไอตรงนี้ก็ต้องยืดมาหน่อย ยืด เสร็จก็หวี นี่ Justin Bieber นี่บีเบอร์ โอเค Justin Bieber แหว่งผมแหว่งเลย เสร็จก็เป่าลง โอ้ใส่หมวกแก๊ปใส่หมวกแก๊ป โอ้โหบิน ประมาณนี้ครับ โกนโกน พอดีเขาจะบวช มาองมาอ้อเลย พอดีเขาจะบวช จะต้อง มาองมาอ้า พอดีเขาจะบวชเราต้องโกนผมให้เขาหน่อยนะครับ มาองมาอ้อ อ่ะพ่น ไอหัวแดงไปเลย เรียบร้อย1 ปีต่อมา เอาแม่งมาใส่นะ งอกงอกงอก งอก งอก คลิปนี้ไม่อัดถึง15 นาทีแล้วกันมันแค่แต่งผมนะครับ เดี๋ยว แปดเกมอื่นมั้งนะมันไม่มีเวลา ลดผมขึ้นลดผมขึ้นลดลงลดลงลดลงยิ้มยิ้มยิ้ม ไอ้เขียวเลย บีบอยบีบีบอยสกอยบีสกีบีสกีบีทุยสกอยบี โอ้เท่แบบไฮร็อก ตัดตรงนี้ไปโอเค เพิ่มตรงนี้ไปหน่อย เป็นอบังไข่โรตี แล้วก็รูดผมทุกเส้นลงมาข้างล่าง เท่ดี บางเส้นก็ ตั้งเลยเนย เหี่ยว อกเหี่ยวซ้ำสองโอ้โหเท่ชิบเป่งเลย เอาเท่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  เอ้ย เฮ้ย โอ้แม่งเอ้ย เอา จะลงมาป้าแตงอะไรเนี่ยนะ มาหงมาแห้วเละเลย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้เท่แล้ว ตัดแม่งตัดแม่งตัดแม่ง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย โอ๊ยว่าตะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องเป่าผมเขาให้ดูแบบ มีสไตล์หน่อยนึงคนเกรียนผี เจอผีมันแม่จัสตินบีบอย แฮ่โมโหมาแฮ่ ไอ้พวกตัวนี้ก็ จำนวนหนึ่งมาปิดตา นี่ จัสตินบีบอย นี่ เท่แบบมีสไตล์ ยื่นให้มันเยอะๆหน่อยมันจะได้รอๆโอ้ยื่น นี่ชนเผ่าอินดีแดง เป็นพวกสาไก่ทุยนั่นมาไทย เราเป็นพวกอินดีแดงกัน นะครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็ เดี๋ยวมาเอาใหม่พอดีไป ขอกดอะไรเล่นนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับนับจากที่ไปกดอะไรเล่นมาก็เหมือนเดิมนี่หว่า เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เอามานี้แหละ สวยงามมาก แต่งเป็นผู้หญิงก็แต่งไม่ได้ นี่ ตอบสามงามปุ๊บ ให้ร็อกสุดๆเลยครับโอ้โหเป็นไปไม่ได้ โอ้เท่ชิบเป่งเลยอ่ะ เอาสีนี่แหละมาพ่นหน่อย เป็นไอ้เกรียนคนหนึ่งนะพ่น พ่น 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 สีแดง พ่น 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 เอ้ยไม่ พ่น เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป่าผม นี่พระธรรมคำจัง ตัดนี่ตัดนี่ โกนเลย โกนโกน โกนโกน พระสามคำโจโกน แล้วก็ ปึ๊บ เอาสั้นๆนะ อือหือ เด็กเรียนต้องตัดสั้นๆ ต้องโกน มันหัวหน่อย ทุย เอาใหม่เลย ไอเด็กคนนี้แม่งไม่ได้ตัดผมมากี่ปีเนี่ย เราต้องตัดข้างหน้าเลยนะ พอดีว่ามันบังตาหนู ประมาณเท่านี้แหละหนู โกนหัว โกนผมข้างบนหน่อยโกนดีว่า เท่ดีอ่ะไม่เอาอ่ะ ให้ล็อกกันไปเปล่าโอเค ไอ้ตรงนี้ก็เพิ่มเต็ม speed เนี่ย พอดีครูให้ไว้นะ ตรงนี้ก็ไว้นิดนึง เจ๋งแป้ง รีด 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 ถ้างั้นคลิปเกมอะไรก็ไม่รู้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านไปดีมาดีครับ subscribe กันด้วยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ